เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไอเทมใหม่ที่ไม่เคยสั่งมาก่อนนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจแล้วอยากจะลองสั่งมาดูนะฮะก็สั่งมาจากแบรนด์คอนวีนี่เองนะครับก็ในนี้ก็จะเป็นในส่วนของลิปสติกนะฮะเป็นลิปที่แบบบำรุงปากอันสีแดงจะช่วยในการแบบให้ปากเนี่ยริมฝีปากเรากลับมาดูแบบสดชื่นฉ่ำๆนะฮะส่วนสีเขียวก็จะเป็นในส่วนของทำให้ความหมองคล้ำมันดูจางลงมันชุ่มขึ้นมันดีขึ้นมันสุขภาพดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือไม่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะสั่งอันไหนก็เลยแบบสั่งมาทั้งสองสีเลยแล้วกัน <laughs> นะฮะแล้วขนาดกำลังดีนะครับแล้วกลิ่นไม่ได้ค่อยจะมีกลิ่นอะไรนะทุกคนนะส่วนตอนนี้กำลังจะเทสสีอยู่แล้วว่ารู้สึกว่าสีแดงอะถ้าเราทาไว้สักพักนึงอะมันจะมีความแดงแบบเบาๆแดงแบบสุขภาพดีส่วนสีเขียวอะไม่มีสีอะไรเลยคือเป็นลิปบำรุงล้วนๆนะฮะก็ใครอยากได้หรือใครสนใจจิ้มถุงส้มตอนนี้ได้เลยนะครับหรือพิมพ์สนใจในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะแล้วก็